เพราะคำแถลงที่ออกมาเนี่ยที่เมื่อวานที่ตอนแถลงเลื่อนเนี่ยจะเห็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีเสียง
อืม อืม
คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย
อ๋ออนุพ่อ
แกก็ยกเหตุผลนี้ไง
อ๋อ
ว่าเนื่องจากภาษีการค้ามันมันเป็นเรื่องด่วนเรื่องสำคัญกว่า
ครับ
แล้วก็คนยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่อง Entertainment Complex เพราะนั้นเลื่อนไปก่อน
อื ม เอาไว้ช่วง
ไปทำความเข้าใจ
ช่วงสองเดือนเนี่ยไปทำความเข้าใจเพิ่มเติม
อ่าอ่าอ่าไปฟังเสียงท่านนายกหน่อย
อืม ครับอ่ะ
นะคะเราก็เล็งเห็นถึง เอ่อเรื่องของปัญหาหรือเรื่องของวิกฤตต่างๆที่ประเทศเรากำลังประสบอยู่ตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแผ่นดินไหวที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเรื่องอื่นๆเนี่ยก็คงจะรอได้นะคะแล้วเรื่องเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ สำคัญแล้วก็ต้อง ต้องต้องรีบในการแก้ปัญหาก่อนนะคะก็พรรคร่วมก็ได้คุยกันหมดแล้วนะคะว่าว่าว่าจะดำเนินการยังไงต่อกันบ้างจริงแล้วภาพของเรื่อง Entertainment Complex เนี่ย ถูกมองเป็นภาพคาสิโน ซึ่งอันนั้นไม่ใช่ความตั้งใจของเราเลยนะคะความตั้งใจของเราคือ Entertainment Complex คือ ไปได้หมดลูกเด็กเล็กแดงไปได้หมดใน Entertainment Complex นี้มันต้องใช้เวลาทำความเข้าใจในเรื่องรายละเอียดนี้ให้ชัดเจนนะคะเพราะอย่างเช่นแบบ มีการพนันกันข้างนอกระบบนอกกฎหมายเนี่ยมันสร้างผลเสียอีกมากมาย นะคะที่ที่ตอนนี้ที่มีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราไม่ได้เน้นเรื่องเรื่องคาสิโนเป็นหลักด้วยซ้ำแต่กลายเป็นว่าความตั้งใจเนี้ยถูกเรียกว่าเป็นคาสิโนแทน มันกลายเป็นว่าอ้าวแล้วอย่างอื่นที่เราจะสร้าง Entertainment Complex อันยิ่งใหญ่เนี่ยยังไงเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรัฐบาลก็จะรับผิดชอบเรื่องนี้ในการอธิบายในการสื่อสารให้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่ามันแปลว่าอะไรกันแน่นะคะเพราะเราไม่ได้คิดว่าอันนี้มันคือการทำคาสิโนถ้าเป็นอย่างนั้น ตั้งแต่แรกพรรคร่วมก็ไม่เห็นเป็นไม่เห็นด้วยในการแถลงเป็นนโยบายรัฐบาลอยู่แล้วนะคะอันนี้มันเป็นการที่ทำในเรื่องของเม็ดเงินที่จะเข้ามาอย่างยิ่งใหญ่
อืม อันนี้เป็นช็อตที่แก แกแกก็บ่นเดี๋ยวจะเกี่ยวอะไรก็ไม่คาสิโน
อืม คือ พูดง่ายๆคือ ความกระตือรือร้นในวันก่อนเนี่ยดิ้นรนกระเสือกกระสนทุรนทุรายเร่งรีบนะไม่รู้จะใช้คำไหนดีให้มันเห็นภาพกับการประชุมกันสามชั่วโมงแล้วก็ต้องพักยกนั่นน่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่ทางแผ่นดินไหวก็เกิดขึ้นแล้วนะครับทรัมป์ก็ประกาศภาษีแล้ว
ภาษีการค้าก็เกิดแล้วอืม
นะแต่เพิ่งจะมาดวงตาเห็นธรรม หลังจากที่พรรคสีน้ำเงินเขาส่งสัญญาณอย่างนี้ออกมา ผมเนี่ยไปได้ยินได้ฟังมานะฮะว่า
อืม
อ่าตอนแรกๆเนี่ยนะฮะที่เดินหน้าไม่สนใจใคร ไอ้ที่มายืนกันอยู่หน้าสภามาตากแดดอยู่นั้นนะไม่ใช่เสียงข้างมากของประเทศอ่านั่นคือรองนายกภูมิธรรมนะเก้าจะเอาสิบจะเอาไม่ฟังใครทั้งนั้น
อืม
ก็ดูเหมือนจะมีการอ้างถึงสัญญาณพิเศษ
อือืม
นะ สัญญาณพิเศษได้ตั๋วแล้วเดินหน้าเลยไม่ต้องกลัวใครพี่โก้มนตรีอยากจะว่าว่าไปคปทมานอนกันให้ตากแดดตากยุงตากฝนตากอะไรก็ว่ากันไปนั่นน่ะคือเหมือนกับถือตั๋วพิเศษ
อืม
แต่บังเอิญว่าตอนหลังเนี่ยมันมีตั๋วอีกใบหนึ่งที่เขาเรียกว่าสัญญาณที่พิเศษ
อืม
นะพรรคสีน้ำเงินก็เลยแท็กทีมกันออกมา
อื
นี่ก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาณพิเศษที่พิเศษกว่าด้วยหรือเปล่าอันเนี้ยในทางการเมืองมีมีคำว่าสัญญาณพิเศษตรงนี้อยู่ด้วย
ม อืม คือเราต้องยอมรับว่าไอ้ไอ้งานเนี้ยผู้หลักผู้ใหญ่ในสังคมเนี่ยออกมาหมดนะ
ครับ มาหมดเลย
แล้วก็ทุกทุกศาสนามาหมดนะ
เมื่อคืนก่อนนอนยังเห็นอะไรคุณหมออะไรไอ้กุมารละอะไรนะ
อ่ากุมารเวช
เออกุมารเวช
อืม
ก็ออกมาเมื่อสักครู่ก่อนเข้ามารายการก็เห็นสภาบาทหลวงท่านยังมายื่นหนังสืออีกนี่ยังไม่จบ
อืม อืม อืม
ผมเลยคิดว่าพี่โก้เอ๊ะนายกบอกว่าคนส่วนใหญ่ยังเข้าใจผิด ก็มีแต่นายกที่ดูเหมือนจะเข้าใจอยู่คนเดียวแล้วคนทั้งหลายทั้งปวงที่เขาออกมาเนี่ยตั้งแต่อาจารย์จรัญภักดีธนากุลใครต่อใครเอ่ยที่มากันหมดเนี่ยเข้าใจผิดกันมากมายขนาดนี้เลยเหรอพี่โก้
อืม
นะ
อืม แต่ทีเนี้ยตอนนี้เราก็ต้องมาดูว่าไอ้คำว่าเลื่อนเนี่ยในฝั่งฝ่ายค้านฝ่ายต้านเนี่ยเขาก็มีความเห็นว่าเขาเขาอยากให้ถอนนะ
ครับ
แต่ว่าผมว่าในทางถอยทางการเมืองเนี่ยไอ้ถึงขั้นนั้นนะเขาเขาคงไม่ทำหรอก
อืม
นะเพราะอันนั้นมันถือว่าเสียรังวัดอย่างรุนแรง
ครับ
เขาถอยออกมาขนาดนี้โดยการใช้วิธีการเลื่อนเนี่ยมันถ้าเทียบ ชัดเจนที่สุดก็คือเรื่อง เอ็ม โอ ยู นั่นแหละ เอ็ม โอยู
ครับ
สี่สี่ ก็คือเลื่อนแล้วเลื่อนเลยเลื่อนยาว
ไม่รู้ว่าอยู่ตอนไหนไม่รู้ว่าจะนัดประชุมเมื่อไหร่
ใช่
กรรมการตั้งหรือยังเนี่ยกรรมการ จี พีซีอ่าก็เลื่อนยาว
ก็ไม่รู้ก็เลื่อนยาว และเอ็ม โอ ยู สี่สี่ เนี่ยจำได้ไหมตอนนั้นก็ออกมาพูดแบบนี้ว่าคนไม่เข้าใจไปเข้าใจผิดเรื่องเกาะกูดเรื่องอะไรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำความเข้าใจ
อ่า อืม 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 อ่า อืม
มีไหมทำความเข้าใจไหมไม่มี
อ่า ครับก็
ไอ้คาสิโนก็เหมือนกันแหละ
เข้าใจว่าท่านต้องไปทำความเข้าใจกับตัวเองว่าสิ่งที่ท่านเข้าใจนั้นเนี่ยมันใช่หรือไม่ใช่
อืม
เพราะตอนแรกท่านบอกว่ามันเป็นสัญญาที่ยกเลิกฝ่ายเดียวไม่ได้
อืมอันนั้น
อ่า
เอ็ม โอ ยู
เอ็ม โอ ยู สี่สี่ นะแล้วในเวลาต่อมาท่านก็คงเข้าใจ ว่าเออที่ท่านเข้าใจไปนั้นน่ะมันคลาดเคลื่อน
เพราะนั้นเพราะนั้นคาสิโนเนี่ยมันก็จะซ้ำรอยเดิมนะแต่เพียงแต่ว่าณขณะนี้มองในฝั่งค้านบ้างกลุ่มภาคประชาชนเนี่ยก็มองว่าเฮ้ย
นะ ครับ
ตอนนี้มันเป็นจังหวะเขา
อืม
เพราะนั้นเขาก็พยายามจะเล่นเกมรุกเกมแรง
ครับ
เพราะนั้นเขาก็ถึงขนาดว่าเฮ้ยไม่ได้ต้องถอนต้องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับ
ส่วนบางกลุ่มนะอย่างกลุ่มรณรงค์หยุดพนันเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าจะฝังกลบเรื่องนี้ให้มันจบไป
อืม ประชามติ
ทำประชามติดีกว่าแต่ฝั่งที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับคาสิโนแต่ก็ไม่อยากให้ทำประชามติเขาก็มีความรู้สึกอีกแบบหนึ่งว่า
อืม อืม
ก็ในเมื่อมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะมีอยู่แล้วจะไปทำประชามติทำไมอ่ามันก็มันอันนี้ไอ้กลุ่มต้านด้วยกันเนี่ยต้องมาคุยกัน
ก็ไม่ต้องไปทำทำไมอ่า ครับ
ว่าเราจะเดินยังไงใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราจะบอกว่าก็ให้เขาถอนออกไปเขาไม่ถอนทำไง
อืมคือในทางการเมืองอย่างพี่โก้ว่าถอนแล้วก็จะเสียการเมืองอย่างมาก
อ่า อ่า
ก็คาไว้อย่างนั้น
แต่อันนี้ถ้าคาไว้มันก็ไม่มีหลักประกันว่ามันจะมันจะมาตอนไหน
ว่าจะหยิบขึ้นมาเมื่อไหร่
อ่า
นะแต่ถ้าของร้อนแบบนี้ถ้าหยิบขึ้นมาเมื่อไหร่เป็นเรื่องพี่โก้
อืมอืม
นะก็คงจะคาเอาไว้อย่างนั้นผมพาไปดูความเห็นนิดหนึ่งนะครับวันนี้ คุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน
อืม
นะครับท่านก็เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งท่านให้ความเห็นไว้ก่อนที่จะมีการจัดประชุมวิปแล้วนั่นก็คือไม่ต้องเลื่อนอันไหนอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละเพียงแต่ว่าในทางปฏิบัติมันจะมีเทคนิคที่เป็นข้อบังคับเราก็หยิบยกเรื่องด่วนขึ้นมาเรื่องที่มีความสำคัญเหมือนวันนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญและด่วนนะฮะเรื่องคาสิโนก็คาอยู่ตรงนั้นนะฮะไม่ใช่ว่าให้เลื่อนคาสิโนแล้วจะเลื่อนอีกสี่ร่างซึ่งเป็นกฎหมายที่เขาจับมาเป็นตัวประกันเนี่ยขึ้นมาโดยอัตโนมัติมันก็ยังเลื่อนมาไม่ได้
อืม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  อืม
เพราะมีเรื่องด่วนและมีเรื่องที่สำคัญกว่าคือเรื่องภาษีทรัมป์
อืม
เนี่ยที่คุยกันเมื่อสักครู่ก่อนเข้ามาเนี่ยมีคนเสนอสิบญัตติ
อืม
นะเพิ่งปาพาไปครึ่งทางเอง
ก็วันนี้ทั้งวันอ่ะ
นะทั้งวัน
วันนี้ทั้งวัน
และวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเข้าสู่วาระปกติคือกระทู้ถามสดด้วยวาจาและก็กระทู้ทั่วไปเพราะนั้นไม่มีแล้ว
คือพูดง่ายๆก็คือจบแล้วเก้าสิบเนี่ยไม่มีอะไรแล้วแล้วเดี๋ยวก็ปิดสมัยประชุมไป
นะ วัน
ก็ดองเค็มไอ้นิรโทษกรรมกับไอ้เจ้าร่าง Entertainment Complex ไว้
วันนี้ประธานวิปรัฐบาลเออท่านรู้สึกว่าจะเย็นลงนะมาฝนก็ไม่ตกนะคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณนะก็บอกว่าอ่าก็นะฮะโดยเฉพาะพรบสถานบันเทิงครบวงจรนะเพื่อให้รัฐบาลมีเวลาชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนจนกว่าจะทำความเข้าใจกันได้และไปในทิศทางเดียวกัน ก็จะนำมาพิจารณาอีกครั้ง
อืม
ก็ไม่ได้หมายถึงว่าสองเดือนหรือว่าสมัยประชุมหน้า
ก็ตีตั๋วยาว อืม
ผมเห็นอดีตสวสมชายแสวงการเมื่อวานขอโทษพี่โก้
คือ อ่าอ่า
นะไม่ต้องสมัยประชุมหน้าแหละเอาไว้ชาติหน้าเลย <laughs> อันนั้นก็มาอีกแนวหนึ่งนะ
คือในแง่ในแง่ที่จะบอกว่าจะพยายามมาทำความเข้าใจกับ
ก็ ฮะ อืม
ทุกภาคส่วนทุกองค์คาพยพทำประชาพิจารณ์เนี่ยมันไม่เกิดหรอกเพราะอะไรไหม
ครับ
คือรัฐบาลเราเนี่ยรัฐบาลแบบไทยๆเนี่ยมันมีเรื่องอะไรเข้ามาเยอะแยะไปหมด
อืม ครับ
ในแต่ละวันแต่ละสถานการณ์เราก็เราก็จะเปลี่ยนประเด็นไปเรื่อยๆไงมันเหมือนเราติดตามข่าวสารเนี่ยวันนี้เรื่องตั๋ว
อืม ครับ
พี เอ็น นายกก็เงียบไป
โอ้ย
ใช่ไหมก็เงียบไปเพราะมันมีเรื่องอื่นๆมันไล่ไล่มาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นพอเอาไอ้นี่ไปไปซุกในลิ้นชักเดี๋ยวมันก็ลืมแล้วรัฐบาลเองก็ไม่ได้คิดจะออกไปทำจริงจังหรอกไอ้ประชาพิจารณ์เพราะว่าออกไปทำก็โดนถล่ม
ใช่ ใช่ อืม ลืม ครับ ครับ
กูจะไปทำทำไม
ครับ
งั้นก็ไม่ทำ